สวัสดีค่ะเราอิงแลนค่ะสวัสดีสุภาพค่ะวันนี้จะทำ gardening
ความสะอาดลูก น้องไม่ดีนี่ นี่ไม่ดี ไม่ดีตรงนี้เนี่ยเธอกวาดออกมานี่ วันนี้จะพากันทำความสะอาดบ้านจ้ะ หน้าบ้านช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนาะ กำลังจะร่วงหมดแล้วล่ะจ้ะหน้าบ้าน แต่อยากทำครั้งเดียวคือให้มันเสร็จไปเลย <laughs> ถ้ามันร่วงไม่หมดก็คือ มันก็จะต้องทำอีกไงเกือบหมดแล้วล่ะ น่าจะ โอ้ย <laughs> ก็จะทำความสะอาดอันนั้นด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะทำความสะอาดไอ้ พื้นเนาะค่ะเนาะ
น้องเอลี่ทำหน่อยค่ะ
ค่ะ ดูด้วยจ้ะ อันนี้คือก่อนทำ ก่อนทำมันจะเป็นแบบนี้เนาะ มันเป็นพื้นสกปรก เดี๋ยว daddy พ่อน้องเมลีใช้ไอ้ power wash เนาะค่ะ จะเป็นยังไง โอ้โห my god เครื่อง power เล็กๆก็ power ดีอยู่เด้พี่น้อง อันนี้ผลงานหลังทำจ้ะพี่น้องค่ะ สีเปลี่ยนไปเยอะจ้ะ โอเคอยู่จ้ะ โอเคขึ้นเยอะ แต่ว่าพวกทรายก็จะต้องทำอีกรอบนึงนะจ๊ะ ต้องทำอีกรอบนึง เพราะว่าไอ้ ยังไม่สะอาดพอเนาะ รอบแรกมันสกปรกเกิน เกินไปก็ทำออกไปรอบแรก แล้วทีนี้รอบสองก็ใช้แชมพูจ้ะ ก็จะใช้แชมพูทำอีกรอบ เห็นไหม มันยังเป็นรอยอยู่จ้ะนี่ต้องฉีดให้สะอาด ทีนี้สะอาดหมดแล้วปล่อยให้แห้ง แล้วก็จะใช้ไอ้ sand ไหมคะ sand ก็คือทรายชนิดละเอียดอ่อนพิเศษ เราก็จะเอามาแล้วก็กวาดให้มันลงตามร่อง ตามร่องเพื่อจะไม่ให้ไอ้ หญ้าขึ้นน่ะนะจ้ะเนาะนี่แหละขั้นตอนสุดท้ายก็ต้องทำอีกรอบจ้ะ เป็นที่พอใจอยู่จ้ะพี่น้องค่ะ วันนี้จะทำไอ้ นั่นกินค่ะ
I love these. I like them.
you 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 like yeah
Mm.
Grandma ชอบไอ้ mushroom yeah Grandma ชอบ
Yes, I like mushrooms.
mushroom อันนี้เรากิน mushroom แล้วก็
Yes, I like that.
yeah bean mom yeah I like bean too yeah in tomato sauce เนาะไฟก็จะทอดไข่
Yep. Yep.
ตรงนั้นกระทะนั้นจะทอดไข่ แล้วก็กินกับ
Hello!
sausage กับเบคอนเนาะเมรีเนาะน่ะ
Do you like these? What do you like?
I like eggs and bacon.
Do you like beans?
No.
เมรีไม่ชอบเดี๋ยวแม่เมรีหนูลองเนาะวันนี้เอาเอา bean นิดหน่อยแล้วก็เอาน้ำเพราะมันเป็น tomato sauce ในนั้น เข้าใจไหมลูก tomato sauce เออลองนะคะคนเก่งโอเคเดี๋ยวแม่ทอดไข่ทีนี้
Okay. Four little plates and four little... How about bacon?
Is it all off? Yeah, it is, isn't it?
Bacon! Because it has no mushroom.
นี่ของ Grandma ไข่
Where's mine?
But it is hot as hell.
นี่ของเมรี
Mine exploded!
<laughs> ได้ you อ่ะ mom โอ้ได้เออ
That's,
this you อ่ะ
this is me.
yeah
Uh, Mummy, can I have not any more? Oh, the precious lovely beans!
I just want one.
Oh you want one okay
Yes, thank you.
Like me, I have one.
And you're having one, aren't you?
Ooh
Because I'm very greedy.
Oh, that's it.
I want to have lots of bacon. I want to have lots of bacon.
yeah and bacon อย่างนี้
That's it.
this is bacon
Look.
Ooh!
บ้านนี้ชอบกรอบๆเออ
Ooh. Brunch.
brunch
Brunch.
brunch yeah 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 เกิดมาว่า brunch
Brunch.
Brunch brunch.
โอเค มาเมลี่
Is dinner ready?
นี่ละจ้ะอาหารเที่ยงวันนี้เนาะ
We haven't got
เหมือนที่ย่าพูดนะเขาเรียก brunch ก็คืออาหารเช้ามากินเที่ยง brunch
You are. I only got
อยู่บ้านนี้ต้องกินแบบร้อนๆ
You get two,
ถึงได้ทำแบบ ว่าให้เสร็จพร้อมกันเลยอะจ้ะ
and I've got two.
four.
You got two.
อันนี้ก็ต้องอบเสร็จพร้อมกันกับ
One then.
Dum da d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 um.
นี่ เวลา เดียวกันเลย ทำสามสี่กระทะ พร้อมกันจ้ะ
Where's the gone?
สาม กระทะแล้วก็อบ
I'm having the lovely red robin.
กะเวลาให้มันเสร็จเท่ากันเลย
Mmm, yeah. I'm going to just straight fly through it. And I'm going to try the bean.
อ่า good เออ try bean first time เมรีเมรีเก่งแล้วโตขึ้นชอบลอง
Mm.
Good darling แต่ก่อนเมลีเขาไม่กินเลย bean ว้าวเห็นไหมหนูก็ชอบเลยเพราะว่านี้มันเป็นอ่าซอสมะเขือเทศ tomato sauce ลูกแล้วก็ bean อ่ะ you like she like now mom she try she like it good darling well done Mister Book ต้องกินกับไอ้นั้นค่ะ ต้องกินกับ
Gonking gag.
ต้องกินกับอะไรนะไม่กันขนมปัง กินกับขนมปัง
That mean bread.
Mom Mom would you like bread some bread
Dad,
No, thank you.
No
Daddy, my egg exploded.
นั่นแหละเนาะค่ะ เหมือนกับไอ้ breakfast
Key means poo.
กับ lunch ด้วย
No, no.
E key.
กันก็เพิ่นก็เอิ้น brunch แต่ว่า Yorkshire เพิ่นว่า brunch โอเค
D E D.
วันนี้ขอเสนอคำว่า brunch This Michael
Granny Flax Buff.
Michael
Granny's black buff.
Now, what did you give me that for, Si? What makes you think I know where that needs to go? You, you Billy Bunt.
And what will you do as soon as you finish? We finish. You knock it up again, don't you?
Oh, they give us bloody thing here.
สองร้อยห้าสิบจ้ะสองร้อยห้าสิบชิ้น แล้วก็ตั้งไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างว่าจะต่อยังไง นี่ละจ้ะ กิจกรรมช่วงบ่ายวันนี้
Oh, go bumblies connected there.
คุณหนูหน่อยเมลี่
That.
I keep snatching off paper.
Some of these bits here need a home.
You can't be that much.
Hey up, mind your stupid looking head.
There's that, there's that
Ugly.
many arms about.
Many arm เปล่าๆมาเม ลี่
Ah, mama, mama.
เมลี่
Hmm.
Didn't bother creeping round me, you shite.
Whoa!
What, what's that?
This is the family puzzle. Here.
Uh,
สองร้อยห้าสิบ
อืมสองร้อยห้าสิบ hundred ก็คือ ร้อยเมลี่
No, I said ship.
hundred นี่คือร้อยเมลี่
ร้อยห้าสิบ
ห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ก็คือ
Hundred and fifty.
yeah two hundred fifty สองร้อยห้าสิบ two hundred fifty
สองร้อยห้าสิบ
อือฮึ
Uh, nearly done, nearly done. Uh, nearly done, uh, nearly done.
ใกล้แล้ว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 
Trying to finish. Yeah.
Ten, nine, eight, seven.
เย้
Yeah!
เก่งมากเย้เย้ปรบมือ
At last.
Oh, no.
Oh my god mom
How long's it been taking? I've been what? About two and a half hours.
Grandma ว่า two and a half hour
Have a look at it now. You want it
Wow grandma
that way.
โอเคลูก
Mom!
Wow beautiful เม ลี่
And look at that.
Mummy, can you take a photo?
No, get on you, but look at
จ้าเดี๋ยวแม่จะถ่ายให้ หรอกเมลี่ว่าถ่าย
look like that. Not on it.
ถ่ายรูปให้เมลีหน่อย โอเค
Get off it. No, get up, look.
เมลี่ เมลี่แกล้งย่า